ท่านผู้ชมครับเอาเรื่องนี้เนี่ยแหมวันนี้ก็คุยกันเยอะทีเดียวนะครับมีร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวพระรามหกกรุงเทพ เจ้าของร้านเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยมาล่อซื้อเรื่องการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
อืม
ประมาณว่าตอนนี้เขายังมีประกาศห้ามอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของพรกฉุกเฉินหรือว่าคำสั่งเกี่ยวกับมาตรการโควิดต่างๆอ่ะ ทีนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยมาล่อซื้อจับกลุ่มเรื่องการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้าของร้านเขาโพสต์คลิปเอาไว้บอกขอความเป็นธรรมหน่อย ตำรวจมาล่อซื้อเองแล้วจับเอง ทั้งที่ในร้าน ไม่ได้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย แต่ตำรวจเนี่ยมาตีเนียนมาสั่งอาหารซีฟู้ด แล้วสั่งให้พนักงานไปซื้อเบียร์จากร้านสะดวกซื้อมาดั้งดื่มในร้าน
อืม
คือประมาณว่าทางร้านบอกไม่ได้ขาย
ค่ะ
ลูกค้าบอกงั้นช่วยไปซื้อให้หน่อยพนักงานเขาก็ไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อมาให้ซื้อเบียร์มาให้พอซื้อมาให้ปุ๊บจับเลย
อืม
บอกว่านี่ฝ่าฝืนคำสั่งที่ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โอ้โหคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ คือกฎหมายมันมีเรื่องของล่อซื้อหรือว่าไปล่อให้เขาก็ทำผิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมฮะล่อซื้อคือต้องไปจับกุมจริงๆนะเขาทำผิดจริงๆนะอันนี้มันไปล่อให้เขาก็ทำผิดแล้วไปจับเขาหรือเปล่า
ค่ะ
เราไปที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับเราถามตำรวจด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะฮะร้านอาหารที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจที่มาเนี่ยเป็นชุดของสน.บางซื่อ นะร้านอยู่แถวพระรามหกกรุงเทพ ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารลักษณะร้านตามสั่งนะครับก็จะมีที่นั่งทั้งในร้านแล้วก็นอกร้านซึ่งจะลักษณะเป็นสวน นะ คือพนักงานในร้านเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีลูกค้าอยู่สองโต๊ะ แล้วมีชายวัยรุ่นสองคนเข้ามานั่ง ในโซนที่เป็นสวน นะก็เข้าไปให้บริการตามปกติสอบถามเมนูต่างๆเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม ลูกค้าผู้ชายสองคนนี้ถามว่ามีเบียร์ขายไหม พนักงานที่ร้านบอกว่าก็แจ้งไปแล้วว่าทางร้านไม่ขายแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะดื่มเนี่ยต้องไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อมานะทางลูกค้าเขาก็ให้ไปซื้อพนักงานก็ไปซื้อมาให้ พอกลับมาถึงจากสองคนเอากลายเป็นผู้ชายสี่คน แล้วเข้ามาจับกลุ่มถึงรู้ตัวว่าเอาถูกล่อซื้อซึ่งเธอยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับว่าเธอไม่ได้เสนอขายด้วยนะ เธอแค่ service ลูกค้า
อืม
ลูกค้าถามว่ามี เบียร์ขายไหมเธอก็บอกไม่มี
ค่ะ
นะแต่ลูกค้าบอกอยากดื่มก็เธอบอกถ้าอยากดื่มต้องไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ลูกค้าให้ไปซื้อให้เธอก็ไปซื้อมาก็แค่นั้นเอง
แล้วแล้วเขาก็ดูเมนูเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าจะกินอะไรวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แล้วหนูก็เลยถามว่าจะรับเครื่องดื่มอะไรไหมคะเขาก็บอกว่าเออยังครับแล้วเขาถามว่ามีเบียร์ไหมเขาถามหนูมีเบียร์ไหมหนูก็บอกอ๋อไม่มีค่ะแต่หนูก็เลยหนูแต่หนูพูดว่าเดี๋ยวถ้าพี่จะถ้าพี่จะกินอ่ะเดี๋ยวจะไปดูให้ แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วพี่จะกินเบียร์อะไรเขาก็บอกว่ากินเบียร์สิงห์กับเบียร์ช้างหนูก็เลยไปถามพี่ผู้จัดการพี่ผู้จัดการถามว่าถ้าลูกค้าจะกินอ่ะก็ ไปซื้อเซเว่นให้ลูกค้าก็ได้เอาเบียร์มาใช่ไหมคะก็เทเบียร์ใส่แก้วเสิร์ฟให้ลูกค้าลูกค้าก็สั่ง กุ้งแช่น้ำปลาจานหนึ่งพอเราเรารินเบียร์รินอะไรเสร็จเราก็ไปรออาหารที่เคาน์เตอร์รับอาหารใช่ไหมคะ สักพักไม่นานอ่ะ ก็มีผู้ชายประมาณ สามสี่ คนเดินเข้ามา ก็มาถามหนูว่าใช่ผู้จัดการร้านไหมหนูก็บอกว่าหนูว่าไม่ใช่แล้วหนูถามว่าทำไมคะเขาก็ถามว่าเขาก็บอกว่าเขามาจากสน.บางซื่อเป็นตำรวจสน.บางซื่อพอเขาถามมาเราก็แค่แบบ เออเขาคงอยากกินเราก็เลยบอกอยากไปดูให้นะคะเราก็เลยถามเขาว่ากินเบียร์อะไรอะไรเงี้ยพอเขาบอกมาเราก็เลยไปซื้อที่เซเว่นให้
อ่านี่นะฮะที่พนักงานของร้านเล่าให้ฟังนะครับส่วนเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านบอกว่าที่เอาเรื่องไปโพสต์ในโซเชียลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะแฉตำรวจที่มาจับกุมแค่อยากจะเตือนผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยกัน
ค่ะ
อ่าว่าอย่าไป service ลูกค้าจนตัวเองเดือดร้อนคือทางร้านเนี่ยไม่ได้ขายจริงๆเพียงแต่ว่าโอ้โหคือเหมือนกับไป service ลูกค้า
อืม
นะแต่มองในมุมหนึ่งก็คือคนเขาก็มองว่าเอาแต่ว่าที่ลูกค้าเขาเขาอยากได้เนี่ยแล้วบังเอิญพนักงานเขาไป service เนี่ยเหมือนกับคุณก็พยายามไปคะยั้นคะยอให้เขา service หรือเปล่า
อืม
สุดท้ายเขาต้องมาถูกจับเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านยืนยันนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องโควิดระบาดแล้วก็มีเรื่องของมาตรการต่างๆออกมาไม่เคยฝ่าฝืนเลยวันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าอยากดื่มพนักงานก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไรหรือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าพอเขาบอกเขาอยากดื่มอยากได้ก็ไปซื้อให้หลังจากถูกตำรวจล่อซื้อก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.บางซื่อถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินก็คือห้ามนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ก็ยื่นประกันในชั้นสอบสวนไป สามหมื่น แล้วเมื่อเช้าถูกนำตัวส่งฟ้องศาลซึ่งก็รับสารภาพไป
ค่ะ
นะศาลท่านก็เปรียบเทียบปรับไป ห้าพัน บาทอ่านี่เจ้าของร้านบอกนะครับ
คือถามว่าเออจะว่าเราผิดไหมเราก็มีส่วนผิดแต่ว่าความผิดมันไม่ได้เกิดจากการ คือไม่ใช่เรามาเสนอขายคุณว่าเออพี่เอาเบียร์ไหม แต่หมายถึงว่าเออเขาถามว่าเรามีเบียร์ไหมเราก็บอกเราไม่มีแล้วแต่ว่าเออโอเคถ้าพี่จะเอาเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นให้ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ อาจจะผิดตรงนั้นแต่ว่าโดยเจตนาเราก็ไม่ได้เจตนาจะขายอยู่แล้วในฐานะเราผู้ประกอบการเราก็ต้อง ทำยังไงได้ให้ลูกค้าพอใจถูกไหมเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครถ้าเอออย่างไอ้กรณีที่ว่า จะต้องแสดงบัตรฉีดวัคซีนแล้วถึงจะให้บริการได้เนี่ยลองนึกถึงเป็นใจเราเองถ้าเราไปร้านไหนแล้วลองมามาถามเราเงี้ยเราก็เออกูไม่กินร้านมึงก็ได้วะ
อ่าเจ้าของร้านก็เลยบอกว่าไม่ได้ว่าตั้งใจจะแฉอะไรตำรวจแค่เตือนผู้ประกอบการด้วยกันว่า คือเคร่งก็ต้องเคร่งจริงๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยเขามาหลอกล่อให้ service ก็แหมใจอ่อนไป service เขาเลยโดนเลยอะไรประมาณอย่างนี้
อืม
ทุกผู้ชมครับทนายเดชานะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์เจ้าของเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยถ้าดูจากเรื่องนี้แล้วเจ้าของร้านไม่มีเจตนาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยแต่ต้องไปซื้อมาให้ลูกค้าที่มานั่งดื่มในร้าน
คลายทุกข์นะครับวันนี้เราจะมาให้ความเห็นทางกฎหมาย กรณีมีข่าวตำรวจ นะไปนั่งกินอาหารในร้านแล้วก็สั่งเบียร์ นะคนขายบอกไม่มีไม่มี
มาจากการวางแผนของตำรวจซึ่งการกระทำนี้
นะครับ นะตำรวจก็เลยบอกว่าให้ไปหาเบียร์มาให้หน่อย
ศาลเคยตัดสินว่าตำรวจใช้ให้ผู้บริสุทธิ์กระทำความผิด
นะครับเจ้าของร้านก็เลยสั่งลูกน้องไปซื้อเบียร์จากเซเว่นมา
ดังนั้นขวดเบียร์เกิดขึ้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็เอามาขายให้กับตำรวจ
ใช้เป็นพยานหลักฐานตามกฎหมายไม่ได้
พอขายเสร็จอ่าเรียบร้อย ตำรวจเรียก ศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วนะครับว่าลักษณะเป็นการที่ตำรวจใช้ให้ผู้บริสุทธิ์กระทำความผิด พยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ยคือขวดเบียร์ขวดเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบไม่สามารถอ้างเป็นพยานหลักฐานได้
อันนี้ในมุมที่ถ้าเกิดเจ้าของร้านเขาจะสู้คดีใช่ไหมที่ทนายเดชาบอกแต่ว่าเจ้าของร้านเขาไปเขารับสารภาพแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ศาลท่านก็เปรียบเทียบปรับไปแล้วนะฮะ ห้าพันบาทสน.บางซื่อนะครับเราไปถามให้นะครับจะได้ฟังทุกมุมนะครับตำรวจสน.บางซื่อบอกว่าได้รับการร้องเรียนว่าร้านนี้จำหน่ายและให้นั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงนะฮะก็เลยจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยไปตรวจสอบ
ค่ะ
พบว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อนุญาตให้ดื่มในร้านซึ่งถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายก็เลยจับกุมและส่งฟ้องตามขั้นตอน ซึ่งชุดเคลื่อนที่เร็วของสน.บางซื่อชุดนี้ออกปฏิบัติหน้าที่มาหลายเดือนแล้วช่วงเดือนที่ผ่านมาจับกุมร้านที่ฝ่าฝืนแบบนี้ได้หกรายด้วยกัน
ค่ะ
อันนี้ตำรวจเขายืนยันกับเราว่าแบบนี้นะครับ
อา นี่ค่ะ เราก็เลยเอาเรื่องมาให้ดูทั้งสองมุม เพราะว่าเรื่องนี้คนสงสัยไง ไอ้คำว่าการล่อซื้ออย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ